เปิดคฤหาสน์หรู 300 ล้าน ชมพู่ ที่สามี น็อต วิศรุต สร้างไว้เตรียมต้อนรับทายาทคนที่3 ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวแม่ของวงการบันเทิงไทยเลยก็ว่าได้สำหรับชมพู่ อารยา เอฮาร์เก็ต ที่ถึงแม้ว่าจะอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานแล้วแต่ความฮอตยังคงไม่เปลี่ยนแปลงอีกทั้งปัจจุบัน สาวชมพู่นั้นยังมีชีวิตที่ดีราวกับเจ้าหญิงเลยก็ว่าได้หลังแต่งงานกับสามี น็อต วิศรุต รังษีสิงห์พิพัฒน์กระทั่งได้มีลูกชายฝาแฝดอย่างน้องสายฟ้าน้องพายุ มาเป็นโซ่ทองคล้องใจให้กับทั้งคู่ และล่าสุดทางด้านสาวชมพู่ก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีตั้งท้องลูกคนที่3 หลังจากได้ออกมาโพสต์คลิปอัลตราซาวด์พร้อมกับข้อความเป็นภาษาอังกฤษว่า Here's another heart beating inside me ซึ่งทำเอาคนทั้งวงการบันเทิงแห่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเพียบ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ทางด้านสาวชมพู่และหนุ่มน็อตนั้นได้เพิ่งทำการย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหม่กว่า 300 ล้านที่พิถีพิถันในการสร้างมากว่า 5 ปี รวมถึงเดินทางบินไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ถึงต่างประเทศหลายต่อหลายครั้งจนออกมาอลังการงานสร้างมากๆซึ่งต้อง งบอกเลยว่าตกแต่งออกมาได้หรูหรามากๆและหลังจากที่ย้ายเข้าไปอยู่ในคฤหาสน์หรูหลังใหม่ได้เพียงไม่กี่เดือน สาวชมพู่และหนุ่มน็อต ก็ได้มีข่าวดีท้องลูกคนที่3เห็นแล้วต้องบอกเลยว่าเตรียมการมาแล้วล่วงหน้าใช่ไหมจ๊ะ สาวชมพู่หนุ่มน็อต ว่าแต่คฤหาสน์หลังโตจะหรูหราอลังการขนาดไหนไปชมจากภาพกันได้เลย